สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะสัปดาห์นี้นะคะรายการผู้คิดก็แนะนำอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นก็คืออาชีพช่างตัดผมชายนะคะซึ่งการจะเป็นช่างที่ดีนั้นก็ต้องสะสมประสบการณ์ที่ยาวนานมากเลยทีเดียวและเมื่อเป็นช่างแล้วก็มีทางเลือกให้เลือก2ทางนะคะคือว่าจะรับจ้างเขาหรือว่าจะเปิดร้านเองเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ ช่างเกือบทุกคนก่อนที่จะมาเปิดร้านของตนเองได้นะคะก็จะต้องไปเรียนวิชาช่างตัดผมมาก่อนหลังจากนั้น ช่างตัดผมจะมีทางเลือกในการประกอบอาชีพอยู่2ทางนะคะคือรับจ้างตัดผมตามร้านซึ่งจะได้รายได้เป็นเปอร์เซ็นต์ในอัตราส่วนช่างตัดผม60ต่อเจ้าของร้าน40ค่ะ
ก็ เรียนไม่สูงค่ะ ก็เลยไม่รู้จะไปทำอาชีพอะไรก็ไปเรียนตัดผม ที่สารพัดช่าง ซึ่งที่นั่นเขาก็มีหลายวิชา แต่ก็เลือกเรียนช่างตัดผมผู้ชาย เห็นว่ามันง่ายดีอ่ะ มันไม่จุกจิกเหมือนผมหญิง
รายได้เฉพาะอยู่ร้านนี้มันก็ดีนะครับก็ประมาณสัก เฉลี่ยอย่างต่ำแล้วประมาณ200กว่าหรือ300ครับผมต่อวันเฉลี่ยอย่างต่ำนะครับ พอได้ ครับผม
และอีกทาง ร้านที่มีการตั้งชื่อร้านอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะต้องผ่านขั้นตอนของการจดทะเบียนร้านค้าและเสียภาษีร้านค้าด้วยล่ะค่ะ
อันนี้ในใจผมก็คิดว่า จุดสูงสุดของช่างตัดผมเขาคือว่าต้องมีร้านเป็นของตัวเองครับผม ครับผมก็คิดว่า เมื่อผมมีโอกาสผมก็คิดว่าอยากจะเปิดร้านเป็นของตัวเองได้ ครั้งแรกก็กะจะทำแบบว่าตัวเดียวก่อนหรือรับลูกน้องสักคนสองคนถ้ากิจการเราดีขึ้นมาปุ๊บ เราจะเพิ่มหรือว่าอยากขยายอะไรงี้มันก็เป็นไปได้
การลงทุนครั้งแรกโต๊ะตัวหนึ่งก็1,000 กว่าบาทค่ะทั้งเครื่องอุปกรณ์ ทุกอย่างเครื่องตัดผมนะคะก็ประมาณ 5,000 รายได้วันหนึ่งก็ ลูกน้อง60เท่าแก่40ค่ะต่อ100 บาท